ได้เลยเดี๋ยวผมจะเริ่มเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำในหัวข้อ New 2025 JAWA Motorcycle Timeless Style Unmatched Performance เป็นภาษาไทยพร้อมใส่intro ของช่อง Auto Big 8 ให้ตามที่คุณต้องการ รอสักครู่ผมจะทยอยส่งเนื้อหาให้เป็นช่วงๆ เพื่อความชัดเจนและง่ายต่อการตรวจสอบ หากคุณมีสไตล์การพูดเฉพาะในวิดีโอ เช่นทางการเป็นกันเองหรือรีวิวแบบ hardcore ก็แจ้งเพิ่มเติมได้นะครับ จะได้ปรับโทนให้ตรงใจ ขอเริ่มด้วย part แรกของสคริปต์ด้านล่างนี้ก่อน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Big 8 แหล่งรวมเรื่องราวของรถยนต์รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณรักในกลิ่นอายของความเร็ว เสียงคำรามของเครื่องยนต์และดีไซน์ที่สะกดทุกสายตาที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี 2025 กับโฉมใหม่ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์คลาสสิกแต่เสริมพลังด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค นี่คือ JAWA รุ่นใหม่ปี 2025 มอเตอร์ไซค์ที่รวมเอาเสน่ห์แห่งอดีตกับประสิทธิภาพที่ทันสมัยไว้ได้อย่างลงตัว หลายคนที่ได้ยินชื่อ JAWA อาจจะรู้สึกคุ้นหูเพราะแบรนด์นี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 90 ปีจากต้นกำเนิดในยุโรปตะวันออก JAWA ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของรถมอเตอร์ไซค์ที่ให้ความรู้สึกดิบ เท่และเรียบง่ายในแบบที่หายากในยุคปัจจุบัน ในปี 2025 นี้ JAWA ไม่เพียงแต่กลับมาในรูปแบบใหม่ แต่ยังมาพร้อมกับแนวคิดใหม่ในการสร้างมอเตอร์ไซค์ที่เน้นทั้งสไตล์และสมรรถนะ เครื่องยนต์ใหม่ระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุง และวัสดุที่ใช้ในการประกอบทั้งหมดล้วนถูกคัดสรรมาอย่างดี เพื่อให้ได้ทั้งความทนทานและน้ำหนักที่เบาลง รูปลักษณ์ภายนอกของ JAWA 2025 ยังคงกลิ่นอายคลาสสิกแบบที่แฟนพันธุ์แท้ต้องร้องว้าวเมื่อเห็นเป็นครั้งแรก ถังน้ำมันทรงหยดน้ำเบาะนั่งแบบตอนเดียวยาวเฟรมแบบเปิดโชว์เครื่องยนต์และการใช้โครเมียมเงางามในจุดต่างๆทำให้รถคันนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครเมื่อวิ่งบนท้องถนน แต่เมื่อเรามองลึกลงไปถึงรายละเอียดด้านเทคนิคแล้ว JAWA 2025 นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 334 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดประมาณ 30 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 32 นิวตันเมตร เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและบนถนนไฮเวย์อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ 6 สปีดถูกปรับปรุงให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น ขับขี่ได้อย่างลื่นไหลไม่สะดุด และระบบคลัตช์แบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากเวลาเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ ทำให้การขี่สนุกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่สามารถปรับระดับความแข็งได้ตามต้องการ ให้ความนุ่มนวลในทุกสภาพถนนล้อหน้า 18 นิ้ว และล้อหลัง 17 นิ้วมาพร้อมยางที่ออกแบบให้ยึดเกาะได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว เบรกหน้าเป็นดิสเบรกขนาด 280 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบส่วนเบรกหลังขนาด 240 มิลลิเมตรและที่สำคัญคือมาพร้อมระบบ ABS แบบ 2 ช่องสัญญาณจาก Bosch ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างมากในเวลาขับขี่ในสภาพถนนลื่นหรือในภาวะเบรกฉุกเฉิน มาตรวัดของ JAWA 2025 ยังคงเอกลักษณ์คลาสสิกด้วยหน้าปัดกลมแบบอนาล็อก แต่เพิ่มหน้าจอ LCD ขนาดเล็กที่แสดงข้อมูลสำคัญเช่นระดับน้ำมันระยะทางที่ขับขี่และเกียร์ที่ใช้งานอยู่ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย แม้สวมถุงมือ เรายังไม่พูดถึงเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างของ JAWA 2025 ไม่ได้เสียงคำรามของท่อไอเสียคู่แบบปลายเปิดที่ถูกจูนมาอย่างดีนั้นให้ความรู้สึกกระหึ่ม เร้าใจและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจนใครได้ยินต้องเหลียวมอง เดี๋ยวผมจะเขียนต่อให้ครบ 5,000 คำนะครับ ถ้าโอเคกับโทนนี้เดี๋ยว part ต่อไปจะลงลึกถึงการขับขี่จริง ความรู้สึกที่ได้สัมผัสราคาจำหน่าย และความคุ้มค่าในการครอบครองพร้อมเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกันด้วย พร้อมให้ผมเขียนต่อเลยไหมครับ หรืออยากปรับสไตล์การพูดตรงไหนก่อน